สวัสดีครับ วันนี้วันสบายๆกับนายประพินวิทย์นะครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้อยู่ตรงหน้านี้ก็คือ กล้วยนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับ กล้วยหอมนะครับ เป็นกล้วย โบราณนะครับ เป็นกล้วยของชื่อว่ากล้วยนางพญานะครับ หรือกล้วยนางยานะครับ ที่ คนทางใต้เขา ปลูกกันมากนะ พบมากในทางใต้นะครับ แต่ ปัจจุบันเนี่ยหาได้และค่อนข้างจะยากแล้วนะครับ อาจจะใกล้จะสูญพันธุ์หรือเปล่านะครับ แต่ตามท้องตลาดเราจะไม่พบ กล้วยชนิดนี้ขายนะครับ เป็นกล้วยที่มีลักษณะลูกผสมระหว่างกล้วยหอมกับกล้วยไข่ในตัวนะครับ เนื้อจะเป็นสีเหลือง อมส้มนะครับ มีกลิ่นหอมหวาน นะครับ ทางที่บ้านผมก็ได้ขยายหน่อไว้นะครับ เพราะรสชาติอร่อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ลำต้นกันครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาดู ส่วนของลำต้นนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ กล้วยหอมนะครับ แต่ในส่วนของกาบลำต้นเนี่ยนะครับเขาจะมี ออกเป็นสีน้ำตาลอมแดงๆนะครับ ถ้าเป็น กล้วยหอมเนี่ยจะเป็นสีออกสีดำนะครับ น้ำตาลดำ นี่ครับ เป็นออกสีชมพูแดง เรื่อยๆนะครับ ก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ในของ ตัวต้นลำต้นแล้วก็ใบนะครับ ใบเขาก็จะค่อนข้างจะหนาแล้วก็สั้นนะครับ ก้านใบจะสั้นกว่า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัว ก้านใบนะครับ จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ก่อนหน้าผมพาไปดูต้นที่มีเครือแล้วนะครับ อันนั้นเขาจะอยู่ประมาณ สามเมตร เกือบสี่เมตรได้นะครับ ต้นสูงหน่อยสมบูรณ์ครับ ต้นนี้ก็เป็นกอเดียวกันนะครับ เป็นลูกที่แยกออกมาปลูกกันนะครับ จนเขามีหน่อเยอะมากนะครับทีนี้ ขยายหน่อนะครับ ก็พยายามรักษาพันธุ์เอาไว้ครับ มันเป็นพันธุ์ที่อร่อยนะครับ ทานอร่อยมาก แล้วกลิ่นหอม หอมกว่า น่าจะหอมกว่ากล้วยหอมนะ ผมว่า เท่าที่ผมเคยกินนะครับ แต่ยังไม่ลองตอนที่มันสมบูรณ์แบบนี้นะครับ ปีนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์มาก ต้นสวยนะครับ สมบูรณ์ นะครับ เพราะว่าดินเราเริ่มดีขึ้นมานะครับ ก่อนหน้านี้ที่เอามาปลูกเนี่ยดินจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็น เดี๋ยวให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นต้นหนึ่งกัน นะครับ ตอนนี้ลงไว้อยู่สี่ต้นนะครับ กล้วยนางยา ครับ จะมืดนิดนึงนะครับ ต้องขออภัย อ่า เดี๋ยวผมหามุมก่อน นี่ครับ นี่ครับ เขาเป็นรุ่นเดียวกันครับ สองต้นนี้ เนี่ยนะครับ สองต้น ข้างกัน อ่า ส่วนต้นเนี้ยนะครับ คาดว่านะครับ กำลังจะ ออกเครือออกปีนะครับ เพราะว่าใบเขาสั้นลงมานะครับ เป็นใบที่แสดงให้เห็นว่า เขาเตรียมจะ ออกออกปีนะครับ ก็เดี๋ยวรอมาดูอีกทีครับ ตอนช่วงที่เขา ตกปีเป็น เป็นหวีให้เราดูเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนกล้วยนางยานี้ เป็นกล้วยพื้นเมืองทางใต้นะครับ ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ อาจจะมีคนสะสมอยู่ครับ แต่ว่าก็หายากขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ที่สวนก็จะมีนกเขานะครับ ฟังกันเพลินนะฮะ โอเคครับ วันนี้ wansbaisbaigupnyepapinwit ก็ นำมา ฝากไว้นะครับ กล้วยนางยานะครับ ลองหาปลูกหาทาน ไว้กันที่ในสวนของบ้านนะครับ ดูรสชาติดูว่าเขาจะอร่อยขนาดไหนครับ ต้องลองหาปลูกเองนะครับผม วันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง wansbaisbaigupnyepapinwit นะครับผม ครับ สวัสดีครับ